เราจะเดิน ไปห้องประชุมสภานะครับ
ผู้ชี้นำ ผู้ชี้นำยังไง
สวัสดีค่ะ
อ้าวนี่วิบนี่
วิบ
วิบวิบ
วับค่ะวิบวับ
วิบ ไม่ไม่ร้อง โอ้ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เออ
ท่านสุธรรมค่ะ
โอเค เออเมืองการเมืองการ
เมืองการ
เมืองการ คู่เลยคู่
หาที่ใช้เวลา
หาห้อง
หาห้องประชุมอย่างเดียวก็ ยี่สิบนาที สวัสดีครับพี่หอย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีอะไรตัดสินใจไปเลยไม่ต้องรอพี่
โอ้ยได้ ไม่ต้องรอพี่เลยว่าหมายอำนาจ
เกี่ยวกับนานแล้วเช้า ไม่มีวิปโทตา วิป